นี่ รู้หรือเปล่าเขาอยากเจอคุณมากนะเนี่ย กรี๊ดออกมา ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาเฝ้ารอวันที่จะได้เจอคุณเฮ้ย เพอเพอเขาแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา ส่องทุกช่องทาง วันไหนที่ได้บังเอิญเจอกันนี่ต้องบอกเลยใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมหัวใจเต้น ความรู้สึกของเขาต้องบอกเลยอยากเจอคุณมากนะเขาอยากเจอคุณมากนะ เพอเพอส่องคุณตามโซเชียลนะเพราะว่าอยากเจอจริงๆอยากเจอตัวเป็นๆน่ะอยากเจอกันอยากเห็นกันน่ะอยากได้ใกล้ชิดกันน่ะโอ้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้ต้องบอกเลยอยากเจอคุณมากกอไก่ล้านตัวอืมนะเอาขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกว้ายอยากเจออยากเจอขนลุกไปหมดแล้วนะเฮ้ยเขาอยากเจอคุณมากนะ พร่ำเพ้อละเมอหา รู้หรือไม่ ว่าฉัน อยากจะเจอเธอหนักหนาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย ตายแล้ว <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ดูเขาเฝ้าเพ้อละเมอหาเพ้อพกถึงคุณเยอะนะ แอบส่องคุณก็เยอะนะ แอบดูรูปคุณวนไปวนมาก็เยอะนะ แอบรู้สึกแบบว่า คิดถึงคุณอะก็เยอะนะ ดูอยากเจอคุณมากอยากเจอจริงๆอยากเจอจริงจังกระมังตั้งเด็ก <laughs> นะดูจากพลังงานตรงนี้อยากเจอคุณมากเลยนะมันคิดถึงนะมันคิดฮอดเด้ นะเออรู้สึกอยากเจอ นะคิดถึงนะเขาเรียกว่าคลั่งไคล้คลั่งรักนะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เหลือเกินนะมีความรู้สึกคิดถึงคุณมากอยากเจอเหลือเกินเขาอยากเจอคุณมากนะจ๊ะ จริงใจไม่ไก่กาเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วอยากเจอมากอยากเจอคุณจริงๆไม่ติดหนังด้วยนะโอ้มันมีความคิดถึงมันมีความห่วงหาอาทรต่างฝ่ายต่างคิดถึงคุณก็อยากเจอเขาเขาก็อยากเจอคุณ คุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณ เผลอๆเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากด้วยนะ มากซะจนแบบว่า เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่คิดถึงคุณนะ ไม่แสดงออกเนี่ยต้องบอกเลยแอบไปแบบแอบไปแบบ คิดถึงอยู่คนเดียวแอบไปแบบแสดงอาการออกอยู่คนเดียวอ่ะโอ้อาจจะเป็นคนแบบว่าเก็บอาการนะแต่จริงๆแล้วต้องบอกเลยอยากเจอมากคิดถึงคุณมากอยากเจอตัวเป็นๆมากอยากใกล้ชิดมากมันแบบโหยหาไม่ไหว มันคิดถึงไม่ไหว โอ้มันห่วงหาอาทรไม่ไหว มันหึงหวงห่วงห่วงใยไม่ไหวเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาคิดถึงคุณมากและอยากเจอคุณมากมากกอไก่ล้านตัว ใครข้างในข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ